ถ้าคุณมีโอกาสขอพรได้หนึ่งข้อ แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของคุณเอง คุณจะขอให้เขา หรือ เธอ กลับมารักคุณไหม อาคม ชายหนุ่มวัย สามสิบ ปีชีวิตของเขาเคยมีทุกอย่าง หน้าที่การงานดีฐานะมั่นคง แต่สิ่งเดียวที่เขาขาดไป คือ คนที่เคยอยู่ข้างกาย แนน แฟนเก่าที่เขารักสุดหัวใจทิ้งเขาไปเมื่อปีที่แล้วไม่มีเหตุผลชัดเจน ไม่มีคำอธิบายมีแค่ จดหมายลา กับความว่างเปล่าอาคมไม่เคยลืมเธอ ทุกคืนเขาย้อนกลับไปนั่งใต้ต้นไม้ที่เคยสัญญารักกันไว้และเฝ้าภาวนาให้เธอกลับมาคืนหนึ่ง เงาดำลึกลับปรากฏตรงหน้าเขา เจ้าขอพรได้หนึ่งข้อ แลกกับชีวิตของเจ้า อาคมไม่ลังเลเลยแม้แต่วินาทีเดียวเขาหลับตาและพูดว่า ขอให้แนนกลับมารักผมเหมือนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกัน เช้าวันถัดมา แนน มาหาเขาจริงๆ เธอกอดเขาแน่นร้องไห้สารภาพว่า ฉันผิดเอง ฉันรักอาคมมาตลอด ขอโทษที่ทิ้งไป ทั้งวันนั้นเหมือนฝัน พวกเขาหัวเราะ เดินเล่นจับมือกันอีกครั้ง เหมือนเมื่อก่อน แต่ในคืนนั้นเองที่ต้นไม้เดิม เจ้าหน้าที่พบอาคมผูกคอตาย ท่ามกลางสายลมเย็นในกระเป๋าเสื้อของเขามีจดหมายเขียนด้วยลายมือว่า ขอบคุณนะ ที่กลับมาตอนนี้ผมรู้แล้วว่า รักที่ฝืนให้เกิด ไม่อาจอยู่กับเราตลอดไป ผมไม่อยากให้เธอต้องเสียอะไร เลยยอมแลกทั้งหมดไว้ที่ผมคนเดียว บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าต้องได้คืน อาจเป็นสิ่งที่ควร ปล่อยให้จากไป แง่คิด ความรัก หากต้องบังคับให้กลับมามันจะไม่ใช่ ความรัก อีกต่อไปและบางคนเลือกตายอย่างสงบแทนที่จะมีชีวิตอยู่ในความรักที่ไม่ใช่จริง